ในโลกลูกหนังแข่งระดับตำนานมากมายนะครับมีการผันตัวไปเป็นกุนซือไปรุ่งโรจน์ก็ไปได้ดีมีเยอะแยะแต่ที่ไปไม่ได้สวยจบแบบมวยมรณาก็มีถมใบดังนั้นวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเลี้ยวมาเล่าของเราจะพาท่านไปดูสัก5ตำนานนักเตะที่ตอนค้าแข่งนะครับเก่งจัดงัดไม่ได้แต่พอย้ายมาเป็นกุนซือแล้วอ่อนดอยไม่เจ๋งอย่างที่คิดจะมีใครกันบ้างไปดูกันเลยครับเริ่มต้นที่คนแรกแกรี่เนวิลหากจะพูดถึงอดีตตำนานนักเตะของแมนยูผู้นี้ที่ไปไม่รอดบนอาชีพกุนซือมันก็มีหลายคนที่เกิดขึ้นแต่หนึ่งคนที่โดดเด่นมาแรงแซงทางโค้งนั่นคือผู้ชายคนนี้อดีตแบ็คขวากัปตันทีมทัพปีศาจแดงเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เจ้าตัวโดนด่ายับเยินนะครับบวกกับแรงกดดันอันมหาศาลในการคุมทีมนั่นก็คือหลังจากที่การค้าแข่งกับผีแดงแค่สโมสรเดียวมานานเกือบ20 ปีพอแขวนสตั๊ดก็ไปผันตัวเป็นนักวิจารณ์และก็ฝีปากเก่งกล้าสามารถจนเป็นที่ยอมรับในหมู่แฟนบอลแต่ทว่าความผิดพลาดในชีวิตของพี่แกก็คือแกไม่น่าลงมาลิ้มลองรสชาติการเป็นกุนซือเลยสักครั้งเหตุการณ์มันเริ่มจากปีเตอร์ลิมเจ้าของสโมสรบาเลนเซียซึ่งเป็นเพื่อนซีและหุ้นส่วนธุรกิจของเหล่านักเตะยุค Class of 92 ที่โด่งดังของแมนยูได้ชักชวนให้เนวิลผู้เป็นพี่ไปช่วยกู้วิกฤตที่ไอ้ค้างคาวที่กำลังประสบปัญหาตอนช่วงปลายปี 2015 ซึ่งแกรี่ก็ใจดีสู้เสือรีบเข้ามารับเผือกร้อนก่อนที่ท้ายที่สุดนะครับจะกลายเป็นตราบาปในชีวิตอยู่ได้ไม่ถึง4 เดือนก็ต้องโดนยกเลิกสัญญาเพราะพี่แกแม่งพาบาเลนเซียลงไปจมปลักอยู่อันดับที่ 4 ของตารางสรุปผลงานนะครับคุมทีมไป 28 นัดพี่แกชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 11 สรุปแล้วคือว่าพอมาเป็นโค้ชจริงๆแม่งก็ไม่ได้เก่งแบบที่วิจารณ์เอาไว้สุดท้ายพี่เนวิลนะครับเลยกลับไปรับหน้าที่นักวิจารณ์เหมือนเดิมดีกว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้พี่แกไม่เคยไปคุมทีมที่ไหนอีกเลยก็สมควรละคนที่2โทนี่อดัมนี่เป็นตำนานแนวรับของทีมชาติอังกฤษและสโมสรอาร์เซนอลลงรับใช้ไอ้ปืนใหญ่เพียงสโมสรเดียวตลอด 20 ปีในอาชีพค้าแข้งโด่งดังและเติบโตมาในยุคก่อนหน้าแกรี่เนวิลเพียงไม่นานแต่มีวิธีการค้าแข้งที่คล้ายกันนั่นเป็นคือ one man club มี character ความเป็นผู้นำที่ชัดเจนเนียบละเอียดโหดดุขรึมหน้าเกรงขามว่าง่ายๆคือดูแล้วมีราศีมีบารมีโทนี่อดัมแขวนสตั๊ดไปในปี 2002 และก็เริ่มผันตัวไปรับงานคุมทีมซึ่งทีมแรกที่คุมตอนนั้นก็คือวีคอมในลีกวันเมื่อปี 2003 แต่ก็พาทีมอยู่รอดไม่ได้ตกชั้นไปลีกทูจบแบบเหี้ยสดเป็นอันดับบ๊วยของตารางสุดท้ายก็ต้องขอลาออกไปในช่วงปลายปี 2004 ด้วยสถิติคุม 53 นัดชนะ 12 เสมอ 21 แพ้แม่ง 20 จากนั้นนะครับตำนานกัปตันทีมปืนใหญ่ก็ไม่ได้รับบทบาทนายใหญ่อีกเลยจนกระทั่งปี 2008 แฮร์รี่เรดแนปย้ายจากพอร์ตสมัตไปคุมสเปอร์ซึ่งทำให้ปอมปีนะครับตัดสินใจดึงอดัมขึ้นมาเป็นกุนซือแต่ผลงานก็ห่วยแตกบรมคุมแม่ง 22 นัดไม่ถึง 4 เดือนก็โดนไล่ออกสถิติชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 11 แค่2สโมสรนี้ในลีกรองผลงานอย่างย่ำแย่ขนาดนี้มันก็ดูไม่มีราศีอะไรแล้วเหลือแค่ชื่อเสียงเก่าๆสมัยเป็นนักเตะที่ยังพอขายได้แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันขายได้จริงๆปี 2017 หรือเกือบ 10 ปีที่ตกงานไม่รู้อยู่ๆอะไรแม่งโดนใจผู้บริหารสโมสรกรานาดาในลาลิกาสเปนทาบทามพี่แกไปคุมทีมซึ่งผลงานนะครับก็แย่เข้าขั้นเหี้ยคุมแม่ง 7 นัดแพ้ 7 นัดสุดท้ายทีมก็ตกชั้นและก็โดนไล่ออกจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีสโมสรใดกล้าลองดีเชิญโทนี่อาดัมไปคุมทีมอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับคนที่ 3 เทียรี่อองรี เรื่องฝีเท้าและความจัดจ้านความครบเครื่องในการเป็นศูนย์หน้าไม่มีใครปฏิเสธความสามารถขององรีได้นี่เป็นตำนานของกองหน้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแท้จริงแต่เขานะครับก็ถือว่าเป็นหน้าใหม่ในอาชีพกุนซือหลังปิดตำนานแขวนสตั๊ดไปกับนิวยอร์กเรดบูลเมื่อปี 2014 พี่ห้อยก็ไปฝึกฝนร่ำเรียนกับการเป็นโค้ชและก็ไปลองเชิงเป็นผู้ช่วยโรเบโตมาร์ติเนสกุนซือทีมชาติเบลเยียมอยู่นาน 2 ปีเต็มก่อนที่พี่แกนะครับจะขอออกมาโบยบินเป็นกุนซือใหญ่แบบเต็มตัวกับโมนาโกต้นสังกัดแรกในชีวิตค้าแข้งซึ่งทุกอย่างดูจะสวยงามแฟนบอลให้การต้อนรับเป็นอย่างดีทุกอย่างมันดู happy ดีดาแต่ทว่าพอเอาเข้าจริงๆอองรีคุมทีมได้ห่วยแตกมากคุมไป 20 นัดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 11 ผลงานแบบนี้จะอยู่ไหวได้อย่างไรสุดท้ายก็ต้องประกาศแยกทางกันไปแต่ด้วยความที่เป็นโค้ชหนุ่มใหม่ๆสดๆร้อนๆพึ่งพังไปสโมสรแรกนะครับมันก็มีทีมที่อยากลองของแล้วทีมที่มีเงินด้วยนั่นก็คือ Montreal Impact จากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกาซึ่งลีกนี้นะครับก็คุ้นเคยดีเพราะว่าเคยเล่นให้กับนิวยอร์กเรดบูลอยู่ถึง 4 ปีเต็มแต่ก็อย่างที่บอกครับเป็นนักเตะเก่งใช่ว่าจะเป็นโค้ชที่ดีนักเตะกากแต่เป็นโค้ชที่เก่งก็มีถมไปซึ่งดูท่าว่าอองรีจะเป็นประเภทแรกเพราะคนคุมมอนทรีออลนะครับไป 29 นัดชนะได้ 9 เสมอ 4 แพ้ 16 นัดสุดท้ายอองรีประกาศลาออกเองเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ก็ยังว่างงานอยู่แต่ก็ยังโผล่มามีชื่อบนโลกโซเชียลอยู่จากการที่ออกมา call out เลิกเล่นโซเชียลเพราะเบื่อพวกเหยียดผิวนี่แหละครับ คนต่อมารอยคีนคนนี้จะว่าไปถ้าเอาตามตรงมันก็ไม่ได้ย่ำแย่หรือล้มเหลวขนาดนั้นแต่ทว่าด้วย character ความเป็นผู้นำที่ชัดเจนแจ่มแจ้งสุดๆซึ่งใครก็คิดว่าถ้ามาคุมทีมคงจะได้ดีแน่เพราะนี่คือกัปตันทีมตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะเว้ยเอาตรงๆคือความคาดหวังมันสูงกับผลงานที่ออกมาคีโน่แขวนสตั๊ดไปในปี 2006 และก็เข้ารับงานคุมทีมซันเดอร์แลนด์ต่อเลยทันทีซึ่งตอนนั้นนะครับก็สร้างความงงงวยกับแฟนบอลและสื่ออยู่พอสมควรว่าเป็นไงมาอย่างไรแต่ทว่าณเวลานั้นคีนกลับทำได้ดีเกินคาดพาแมวดำคว้าแชมป์เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จพร้อมคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำซีซั่นแต่ทุกอย่างมันดูดีไปหมดจนกระทั่งเจอของจริงในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับรอยคีนเริ่มไปไม่เป็นแท็กติกที่วางไว้โดนแก้โดนจับทางได้ทั้งหมดแต่สุดท้ายก็พาทีมมารอดตกชั้นจนได้บอร์ดบริหารของทัพแมวดำซันเดอร์แลนด์นะครับไม่อยากไล่คีนออกอยู่แล้วแต่เพราะว่าเป็นรอยคีนเองนี่แหละที่มาขอลาออกซึ่งก็ทำให้งงงวยกันหมดจากนั้นมานะครับเวลาผ่านไป1ปีก็ไปรับงานคุมทีมอิปสวิชทาวน์ซึ่งที่นี่เองนะครับต้องบอกว่าเป็นที่ซึ่งคีนเอาชื่อไปทิ้งคุมทีมที่นั่นอยู่เกือบ2ปีก็โดนไล่ออกเพราะไม่สามารถพาทีมเลื่อนชั้นได้แต่ผลงานก็ไม่น่าประทับใจพี่คีนอยู่คุมไป81นัดชนะ28เสมอ25แพ้28ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ดูแย่แต่มันดูเหมือนจะทำให้คีนขยาดกับการเป็นกุนซือไปเลยเพราะหลังจากนั้นรอยคีนก็ไปรับงานเป็นผู้ช่วยล้วนๆทั้งกับทีมชาติไอร์แลนด์แอสตันวิลล่านอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งปัจจุบันนะครับพี่แกกำลังว่างงานอยู่บ้านอยู่เฉยๆครับ คนสุดท้ายร็อบบี้ฟาวเลอร์คนสุดท้ายใน list นี้พี่ขอนำเสนอตำนานดาวยิงเจ้าของฉายา The God ซึ่งที่ต้องหยิบยกมาปิดท้ายก็เพราะว่าชายคนนี้เคยมีส่วนได้ส่วนเสียย้ายมาทางค้าแข่งและเปิดซิงกิจการการเป็นกุนซือที่บ้านเรา เด็กรุ่นหลังๆเพิ่งเริ่มดูบอลหรือไม่สนใจฟุตบอลไทยอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยววันนี้จะเล่าย้อนหลังให้ฟังนะครับ ร็อบบี้ฟาวเลอร์นี่ถือว่าเป็นแข้งระดับตำนานของทีมชาติอังกฤษและลิเวอร์พูลแต่พี่แกถึงจุดสุดยอดเร็วและตกเร็วไปหน่อยทำให้บั้นปลายชีวิตค่อนข้างจะเหลวเป๋วไม่ได้อยู่กับทีมระดับชั้นนำของยุโรปจนสุดท้ายนะครับช่วงบั้นปลายอาชีพค้าแข้งในวัย 36 ปีฟาวเลอร์ก็มาเซ็นสัญญาอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดซึ่งผลงานการเป็นนักเตะว่ากันตามตรงคือไม่ดีเพราะณเวลานั้นพี่แกแก่มากแล้วลงมาเรียกเสียงกรี๊ดอย่างเดียวแต่พอเมืองทองแยกทางกับเอนริโกคาลิสโตกุนซือในตอนนั้นนะครับก็มองหากุนซือคนใหม่ไม่รู้จะเอาใครสุดท้ายก็เลยจิ้มรอร็อบบี้ฟาวเลอร์ผู้มีประสบการณ์โชกโชนในการเป็นนักเตะให้ขยับมาเป็นผู้เล่นและกุนซือมันซะเลยซึ่งเดอะก็อดนะครับก็บ้าจี้ตอบรับพร้อมกับประเดิมเกมแรกด้วยการส่งตัวเองลงเล่นเป็นตัวจริงบุกไปชนะสมุทรสงคราม FC 3-1 แต่สุดท้ายจบซีซั่นทำได้แค่พาทีมจบอันดับ 3 สรุปแล้วนะครับฟาวเลอร์คุมเมืองทองไป 15 นัดชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 4 สถิติอาจจะดูดีแต่ด้วยขุมกำลังเมืองทองตอนนั้นบอกเลยว่ามันควรชนะมากกว่านี้ด้วยซ้ำซึ่งหลังจบไม่ค่อยสวยกับเมืองทองนะครับพี่แกว่างงานโค้ชไป 7 ปีเต็มแล้วก็มาโดนบริสเบนโรอาจ้างไปคุมทีมตอนปี 2019 แต่ก็เจอพิษโควิดทำให้ต้องแยกทางกันแบบจบไม่สวยมีคดีฟ้องร้องกันนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดจนปัจจุบันนะครับเดอะก็อดกำลังคุมทีมอีสต์เบงกอลทีมชั้นนำในลีกอินเดียแต่ทว่าผลงานตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นัดแข่งไป 20 นัดชนะ 3 เสมอ 8 แพ้ 9 มีแววว่าจะโดนไล่ออกอีกไม่นานนี้แน่ๆเลยเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแล้วเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะครับ